และอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันคือเรื่องของข้าวครับ ตอนนี้ชาวนาในหลายจังหวัดภาคอีสานเขากำลังเดือดร้อน ตอนนี้เป็นช่วงของการปลูกข้าวนาปรังนะครับ เขาบอกว่าปัจจัยการผลิตเพิ่มสูงขึ้น ปัจจัยที่ว่านี้หลักๆก็คือปุ๋ยครับ ราคาปุ๋ยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ทำให้ชาวนาได้รับผลกระทบ ก็วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ เกษตรกรเขานำปุ๋ยเคมีนะครับไปหว่านบำรุงแปลงปลูกข้าวนาปรังเนื้อที่ 20 ไร่ ที่บ้านลาดพัฒนาตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคาม แต่ว่าเขาบอกปุ๋ยที่ใช้หว่านอยู่เนี่ยนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัวแล้วครับ นางสวัยภูดอนม่วงบอกว่าปีที่แล้วทำนาปี แต่ก็ถูกน้ำท่วมเสียหายหมด ปีนี้เอาใหม่ลงทุนปลูกข้าวทำนาปรัง ซึ่งตอนนี้ข้าวเนี่ยอายุประมาณ 2 เดือนเขียวๆที่อยู่ในนานะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องเร่งหว่านปุ๋ยบำรุง แต่พอไปซื้อปุ๋ย โอ้โห ปุ๋ยราคาแพงมาก
อืม
ปีที่แล้วราคาปุ๋ยยูเรียอยู่ที่กระสอบละ 500 ถึง 800 บาท แต่ช่วงนี้ราคา 1,200 ถึง 1,400 บาท เกือบเท่าตัวแล้วนะครับ ก็ตัดสินใจยืมเงินกองทุนหมู่บ้านไปซื้อปุ๋ยก่อน ซึ่งตอนนี้ยอดที่ซื้อปุ๋ยนะครับ ไม่รวมอย่างอื่นเนี่ย 30,000 บาทไปแล้วครับ
3,400นี่แหละ
อ๋อ ก่อนหน้านี้
ปีที่แล้วมานั่นถุงละ500นี่ครับ มันขึ้นสองเท่าตัวพุ่น
กระโดดขึ้นสองเท่า
เช่นเดียวกับชาวนาที่บ้านบึงอีเท่าตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ที่เริ่มลงแปลงเพาะปลูกข้าวนาปรัง ซึ่งในปีนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีปริมาณมากอยู่พอสมควร จึงสามารถระบายน้ำเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเพาะปลูกข้าวนาปรังได้ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องปัจจัยการผลิตนี่แหละครับ ราคาปุ๋ยที่แพงขึ้น นายคลองปานิคมเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังก็เป็นชาวนาเนี่ยนะฮะเปิดเผยว่าปัจจุบันปุ๋ยเคมีตกราคากระสอบละ 1,300 บาท เกือบเกือบเท่ากับอีกที่หนึ่งเลยนะครับ จากเดิมปีที่แล้วราคากระสอบ 600-700 บาท ทำให้การทำนาปรังของชาวนาในปีนี้ต้นทุนเพิ่มขึ้น ขณะที่ข้าวเปลือกราคาก็ตกต่ำ ช่วงนาปีที่ผ่านมาขายได้เพียงกิโลกรัมละ 7 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าตันหนึ่งก็ 7,000 นะครับ
อืม
จึงอยากให้รัฐบาลควบคุมปัจจัยการผลิตหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นต้นทุนการเพาะปลูกที่สำคัญนะครับ
ครับซึ่งเรื่องของปุ๋ยเรื่องของต้นทุนในการผลิตเนี่ยชาวนาเขาออกมาเรียกร้องให้รัฐมาช่วยเหลือก็นานพอสมควรแล้วแหละเพราะว่าคือข้าวเนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าอื่นๆที่พออะไรอะไรขึ้นราคาจะไปขึ้นราคาได้
ครับ
ค่ะ
ราคาข้าวมันขึ้นอยู่กับราคาตลาดและอาจจะเป็นตลาดโลกซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ดังนั้นถ้าโอ้โหต้นทุนก็สูงแบบนี้หลายคนก็บอกว่าเนี่ยยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้นะฮะ